สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปอปาและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินครับพี่น้องครับ อืม
เอา
นางเอกนางเอกหมอลำ <laughs> คือว่าเราเป็นสภาพเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยนี่
ยางมาบอก
ฮะ
ยางมาบอก
มาเนี่ยนะคลิปไปเพื่อนเลย
อ๋อ
ทำอะไรกินวันนี้น้องน้ำ แม่สุภาพก็ให้มาดูแถวครัวแถวอันน้องน้ำทำอะไรวันนี้มาถ่ายคลิปให้แม่สุภาพด้วยเนี่ย
จะทำไอ้นั่นกิน
ทำอะไร
ทอดปลาส้ม
ทอดปลาส้มไม่ไปกินกับคุณนายแม่บอก คุณนายแม่ก็มีหมกปลาช่อนเออหมกปลาซิวมาอยู่ในวันนี้นะ
บอก
อ่า ถ้าทำเสร็จแล้วไปเรียกแกนะแกว่าจะมากินข้าวด้วยอย่างแกบอก
บอก โอเค
อ่า
บอกคุณนายแม่หิ้วปีกคุณนายแม่มากินข้าวที่นี่เอา
ทอด ทอดปลาส้มกับอะไร
กับส้มตำ
กับส้มตำของแซ่บของแซ่บเอามาได้หัวหน้าตั้มกินข้าวแล้วป่ะ มาพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเลาะเบิง
เมื่อวานเมื่อวานแกงหน่อไม้คุณนายแม่ก็ไม่อยู่เนาะ
เออแกไปศรีสะเกษ คุณนายรัตอยู่หรือเปล่าคุณนายบุญรัตน์ บหนึ่งคุณนายบุญรัตน์บสอง
ดูข้าวก่อนค่ะ
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาข้าวออก
แอบ แอบคุยผู้บ่าวหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้ไหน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 
ไม่ไม่มีผู้บ่าวเลยมีแต่ร้อน
ว้า
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าคนละฟังเลย
<laughs> มาอยู่ข้างสินค้าข้างข้าวครับประเดี๋ยวป้าบริเฮ็ดหน้าเข้าร้ายครับพี่น้อง
อยู่ข้างข้าวไปดูอันไหนมันหนูจอดจะเอามากินก่อนเนี่ย
เอาหนูเข้าได้เหรอ
มันเข้ามันมาเข้าแล้วงานแล้ว
มันมาทางไหนเนี่ย
เอออยู่ในนี้แหละ
เอาวันนี้แม่ครัวอ้วนมาหรือยังแม่ครัวนุ้ยน่ะ
ยังไม่มาเลย
บอก
เรามะนาวอยู่ว่าพรุ่งนี้
แสดงว่ารับภารกิจต่ออีกเนาะวันสองวันสามวันแล้วเนี่ย
อืมแล้วภารกิจ ว่าได้ยินว่ามาพรุ่งนี้โทรถามว่าไปให้ซื้อมะนาวเขาไปซื้อมะนาวมาไปเก็บมาเนี่ย
อืม
ก็เลยเด็กไม่ได้มีมะนาวเลย
วันนี้คุณนายแม่ให้มาอ่าหาคุณนายบุญรัตน์ว่าทำอะไรกินสู่ลูกๆกินวันนี้ครับ
วันนี้ตอนเย็นอ่อมหมูค่ะ
อ่อมหมู
อืม
เออ
แกงอ่อมหมู
เมื่อเช้าทำอะไรเมื่อเช้า
ทำเที่ยงทำเที่ยงกับเย็นวันนี้เด็กตอนค่ำ
โอ้เมื่อ ตอนเที่ยงกินอะไรตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงกินแกงจืดหัวไชเท้าใส่ไก่
โอ้แกงจืดรสชาติไทย
แบบค่ะ
ตอนเย็นเปลี่ยนเมนูเป็น
เป็นอาหารอีสาน
อ่อมหมู
อ่อมหมูแกงอ่อมหมูใส่ผักสลัดเลย
อืมไป รับประกันความแซ่บคือเก่าครับคุณนายรัตนี่
อ่า
การันตีและอันผลงานเนี่ยไม่
เปิดดูแล้วค่ะ
อ่า
ทานเลยนะแม่กินมายังคะ
มาแล้วมาแล้ว มามามาเปิดให้เบิ้งได้เลย
โอ้ยไม่รักตะเกียบอย่างเลยไปเปิดมาคำอีกแล้ว
ทำไปแล้ว
เอา นี่หัวไชเท้าใส่ไก่ค่ะ
ภารกิจ โอ้อันนี้เมื่อตอนเที่ยงใช่ไหมนี่หม้อนี้
ตอนเที่ยงค่ะยังสดใสปิ้งยังอร่อยอยู่ค่ะ
เออเอา
คุณยิ่งอร่อย
ตอนตอน
<laughs> ได้ไหมสนใจไหมเนี่ย
ตอนเย็นตอนเย็น
อ่าแล้วตอนเย็น
ตอนเย็น
อ่าวันนี้หมูนะคะไม่ได้ผสม้ไก่นะคะ
โอ อ่อมหมูใส่ผัก
อ่า
จวดจวดจวดครับนี่
อ่า ใส่ผักค่ะ
เปิดหรือยังนี่
เปิดแล้วไปครึ่งเหลือครึ่งเดียวเนี่ย
เปิดแล้ว เหลือเครื่องเดียว
ถ้าไปอาหารหมูนี่ไม่ต้องห่วง
อืม <laughs> ถ้าอาหารหมูไม่ต้อง
ใส่หมูน้อยหมูหน้าหมูมากก็หมดก่อนไก่
เออ ต้องเปลี่ยนอาหารเนาะเออกินแต่ไก่แต่ไก่
เออ อืม ไก่มันไปเวลาไปลำก็
อืม เมื่อเช้ากับลุงตู่กินอยู่ผัดกะเพราไก่แม่สุภาพอยู่กับแซ่บอยู่ไก่
อ่า
แต่วันนี้ สงสัยจะไม่ได้กินอันกับข้าวด้วยหรอกวันนี้เพราะว่าแม่สุภาพซื้อก้อยให้แล้วเออ
เออ
สงสัยจะได้กลับไปกินก้อยแล้ววันนี้
อ่าขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรโอกาสหน้าว่ากันใหม่
<laughs> อ่า ครับผม
อ่า
อันนี้นะภารกิจตอนเย็นนี่คือทำอันนี้เสร็จแล้วทำอะไรต่อเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ ก็นี่แหละเลยเก็บของอะไรเนี่ย ดูข้าวดูเครื่อง
อืมเมื่อพี่น้องครัวของเพิ่นสะอาดสะอาดสะอาดนะครับนี่ครับนี่
อ่า
ครัวของแม่ครัวรัฐอยู่แบบเออเนี่ย
ไม่เขาทำความสะอาดนี่
เห็นไหมครับ สะอาดสะอาดของเราเลยครับเนี่ย
เขาไม่ยกเรากินถ่ายเราไม่ถ่ายเสื้อโฟมไง
อืม อ่ะตำมะฮุงนี่เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหม
เปิดเปิดอยู่แหละ เปิดทั้งคืน
ถึงไหนเปิดทั้งคืนใครอยากกิน
<laughs> มาเก็บตอนเช้าใครอยากกินก็มา
เออเปิด
กินเอา ไม่สับไว้เพราะว่าสับไว้มันนี่เนี่ย
อืมคือทำข้าวตอนเย็นก็คือจบ
จบก็จะเก็บนู่นเก็บนี่
อืม ก็จะมีข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มีข้าวเจ้าก็หุงใหม่แล้วเนี่ย
อ่า
อ่า
ใครจะกินข้าวเจ้าข้าวเจ้าใครจะกินข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่าข้าวเจ้าก็มีเพราะว่ามีอาหารข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เออ
ตอนเช้ามีอยู่แล้วมีข้าวเหนียวอยู่แล้วสองห่อ
เอาวันนั้นน่ะ เห็นแม่สุภาพว่าถูกหวยกับใครนะมาบอกว่าให้ไปไปดูหวยตรงต้นไม้นี่นะ
อืม
เขาบอกว่าฝันถ้าอยากได้หวยให้ไปดูที่ต้นไม้ครับไปดูก็ได้เก้าศูนย์สองเลย
อ่า
มาบอกให้คุณนายแม่คุณนายแม่ซื้อก็ถูกไง
อ่าคุณนายแม่ถูกกว่าอยู่
แสดงว่าฝันแม่นอยู่เนาะ
พอได้กินน้ำกับท่านอยู่คุณนายแม่
อืม
กินน้ำกินนู่นกินนี่อยู่ท่านซื้อให้
แล้วแม่ครัวมารับกินข้าวไปยังเนี่ย
แม่ครัวบุญรัตน์จะไม่กินอะไรกินแต่เช้า
คุณแม่ว่าจะมากินข้าวด้วยวันนี้
อ่าคุณแม่กินอะไรเมื่อคืนแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเมื่อคืนเนี่ยแม่คุณแม่ไม่ได้มา
ใครแกง เอามาจากไหน
นี่นะมาแกงกันแล้วไปไปสับมาเนี่ย
ว่าแล้วเอามาจากไหนล่ะ
แต่กอจะทำอะไรวันนี้เรา
ห้อง
อ่า
แล้วหนูหนูน้ำถูกหวยไหมเนี่ย
บอมิจะเอาให้คุณแม่ซื้อ
ไม่ได้ถูกด้วยคุณ
ใครเป็นคนฝันเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ฝันให้คุณแม่มาหาเอาเอง
ให้คุณแม่มาหานะ
ไม่ใช่ที่ว่าเก้าศูนย์สองนี่ไหม
เออให้คุณแม่มาหาเอาเองอยู่นี่แหละ
ให้คุณแม่มาหา
โอ้นึกว่าฝัน
แม่มาหาเอาอยู่
คุณแม่กินข้าวกับอะไรวะเนี่ย
เลาะๆนี่แหละอ้อมแอมนี่แหละ
เออแล้วแล้วคุณแม่มาดูเองบอก
ที่ลอง
แมนให้คุณแม่มาดูเอง
คุณแม่แม่แม่ไม่เคยกินอาหารสัตว์
เออ คุณแม่กินอะไรแต่แกไม่กินหมูไม่กินเนื้อแกกินแต่ไก่กับปลา
แมนแกกินแต่ไก่กับปลา
อืม อืม
ในแม่น่ะ
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็มาดูเอา
หมายนึกว่าเข้าฝัน
บอบอเข้าฝัน
<laughs> ดูเอาเลยเนาะเออ
รุ่นนี้เห็นเนี่ย
รอบนั้นถึงจะเป็นเข้าฝัน
อันนี้ไม่เห็นกับเขาหรอกค่ะ
อืม
ไม่เห็นกับเขาหรอกค่ะ
เออ
เห็นหวยหรอกค่ะทำงานเอาตังเงินค่ะ ไม่ลง
น้ำ
<laughs>
แรงไม่ได้เงิน
น้ำเล่นหวยไม่ได้ตัว
เออ
เชื่อหมอดูแล้วหมอดูคนไหนก็ทัก
โอ้บรรยากาศพี่น้องร้านครัวของคุณนายร้านสะอาดสะอาดเลยพี่น้องคนนั้น
งานเก็บเสร็จค่ะวัน
จะอาบแน่
เออ
นี้โอ้ย
เป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ครัวคนนั้นอ่า
เรียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ กินข้าวแล้วก็โล่งเลยค่ะ
กินข้าว
เพราะครัว <laughs> แต่ก่อนนี้อึดอัดมาก
<laughs>
ลูกตู่ไม่ได้กับคุณนายแม่บอก
เออ โอ้ย
ลูกตูไม่ได้ซื้อหรอก
คุณนายแม่
อุ๊บอิบ
บอกว่า
คุณนายแม่ซื้อคนเดียวเลยถูกคนเดียวเลยคุณนายแม่
ลุงตู่ลุงตู่ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะมันจะขัดดวงขัดโชคขัดลาภแก
เออคุณนายแม่
<laughs>
เพราะว่าซื้อทีไรก็ไม่ถูกสักทีนะแต่
จะไปกินน้ำฟรีซะแล้ว
พอเราไม่ซื้อเนี่ยออกเนี่ย
เออ
เออ ก็ดวงใครดวงมัน
แมนอยู่ดอก
ก็ไปกินน้ำฟรีกับคุณน้าไม่เอาซะแล้วเลย
ได้ เขาบ่นหาอยู่คิดถึงคุณนายรัฐอยู่
สแตมป์แล้วเลย
อืม
ไปเที่ยวหาคุณยิงไม่นี่เลย
อืม
ซีดีเลย
เออ คุณนายรัฐไปแล้วใครจะทำกับข้าวกับน้ำล่ะแม่ครัวยิ่งมีคนเดียวอยู่เนี่ย
คนเดียวละนอนแง่งๆอยู่เนี่ยเมื่อวาน
เออ <laughs> ใส่มองอยู่มองเศร้ามองนอนนอนอยู่ใส่น่ะ
วันนี้น้ำรวมแล้วก็เก็บของออกไป
ฮะ นอนใส่นอนใส่
นั่นละนั่นละนั่นละ
นอนอยู่มองนี่น่ะ
นั่นคือไปน้ำมอลำนี่ละ
เอ้าบ่มีผู้บ่าวมานอนนำเมื่อคืนนี่
บอแล้วมันมีหรอกว่ากันเลย
คือนอนโล่งๆอย่างซี่เลยบ่เนี่ย
ดูสิละนั่นอะไรหน่อยแล้วได้
อ่าพี่น้อง นอนสบายสบายสไตล์
ไปคุณแล้วได้ก่อนด้วย
คันอยู่เฮือนหอยที่นอนเล่าปาน
ว่าในเมียนอยู่มันเนี่ย
ล่าซาบเลย
เก็บขยะไปใช่หัน
แต่ว่าไม่เหตุการณ์งานเพิ่นว่าเนี่ย ง่ายๆ
ถ้าในเมียนอยู่ค่ะ
เหมือนกับไปหมอลำนะครับ
จะไปทายแล้วใครจะทาย
นี่ นอนจังซี่นะครับง่ายๆเลยโอ้เรา
ถ้าในเก็บอยู่มันได้นอนเก็บขยะไป
สะดวกสบายดีครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นทำเลย
เจ้าเป็นถือว่าเป็นแม่ครัวที่ติดดินเนาะ
ก็ไปเหมือนกับหมอลำนี่แหละค่ะ
สะดวกสบาย เออ
เหมือนกับหมอลำชีวิตหมอลำนี่แหละ
สบายสบายนี่เนี่ย
คำไหนนอนนั่น
อืม
เออเรานอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
สุดยอดสุดยอด หายากคนที่เสียสละมากกับหมอลำหายากเนี่ย
จ้า ไม่ก็ไปด้วยกันนี่แหละกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องนี่แหละ
อืม อืม
อ่า ยังไม่ได้เก็บวันนี้เขาเก็บอันนี้ออกไปเขาเก็บของไป
เป็นไงประสบการณ์ไปกับหมอลำ
ก็ ก็ดีนะ
เพิ่งเพิ่งเคยมาครั้งแรกใช่ไหม
เขาก็ลองดูนี่แหละ
เออ
อ่าพอคิดทีแรกว่าจะอยู่ไม่ได้นะ
การ การอยู่การกิน
เออ
อาบนงอาบน้ำที่นงที่นอน
ไม่ไม่ได้นี่เลยมีน้ำอะไรก็อาบ
เออ
ที่นอนนี่ปูเสือปุ๊บนอนปั๊บเลย ตรงไหนเราก็นอนได้
เออ อ่า
เออแต่ส่วนมากจะอยู่หลังเวที
อืม
อ่าเพราะกับข้าวอยู่หลังเวที
ชอบใครชอบใคร
ฮะ
วงนี้ชอบชอบใครดาราพระเอกนางเอกคนไหนเป็นพิเศษไหม
ไปก็ฮอตนี่ก็ส้มป๊อกนี่แหละค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายสมปอก
ส้มป๊อกหรือผู้หญิง
เออ
เออก็คุยกับประจำมันส้มป๊อก
เป็นเป็นเป็นนางเอกป่ะ
นางเอก
เออสมป๊อก
มันส้มป๊อกยุพินเพชรบ้านแพง
เออ หวานใจเนี่ย
ก็ได้หลายคนเพราะว่าชอบชอบหมดแหละหมอลำ
มันมันต้องมีพิเศษเลยมันต้องมีพิเศษบางคนก็ชอบแบบพิเศษอุ้งอิงนี่บางคนก็ชอบแบบ
<laughs> อ่าโอ้ยกูยังก็ชอบอยู่
อ้อมแอมหรือบางคนก็ชอบ
สามารถคุยคุยกับส้มป๊อกส้มป๊อกก็ไปกินข้าวที่ครัว
อืม หมายถึงหมายถึงที่ถามคือว่าสนิทสนมนะ
อ่าสนิทสนมเป็นส้มป๊อก
เออแล้ว
ส้มป๊อกไปครัวไปนู่นติดดินเหมือนกันเนี่ยไป
อืม
เรื่อยมานั่งกินข้าวอะไรได้อะไรก็มา
บอก ผู้ชายได้ปะเนี่ย
นั่งแผงผู้ชายก็ต้นไอ้
พระเอกต้น
ไอ้ต้นวิมล
วิมลชัย
วิมลชัยแล้วก็อะไรเอก
อ่า เออธรรมดาธรรมดาธรรมดาเวลาคุยแล้ว
น้องเอกที่อยู่ข้างหลังเลยอยู่ชอบอยู่ข้างหลังเจอกันประจำ
อืมน้องเอกที่ว่าเป็น
<laughs> เอกอยู่สุรินทร์น่ะอ่าพระเอก
เออ เออนี่ครับชีวิตสบายสบายสไตล์แม่ครัว
ก็อยู่นี่แหละก็เหมือนหมอลำนี่แหละไปตรงไหนก็นอนตรงนั้นแหละ
แต่แต่แต่ก็ไม่เงียบเหงาเนาะไม่ได้คิดถึงบ้านเท่าไหร่หรอกเนาะ
อืมไม่ค่อยคิดถึงนะบ้านไม่มีใครอยู่
หาเงินอย่างเดียวเนาะ
<laughs> หาเงินอย่างเดียว <laughs> หาเงินใช้หนี้ยังไม่พอด้วยกัน
เอา เอา
<laughs> ค่ะ
เคยมีพวงมาลัยหรือยังมามาอยู่นี่เนี่ยเคยมีพวงมาลัยหรือยัง
ฮะ ไม่มีค่ะ
บอก
อ่าก็มีแต่น้องอิงให้กับพวกคอนวอยพวกอะไรเนี่ยเบื้องหลังอ่าให้
โอ้ ให้ใช่ไหม เออ
คนละสองร้อยอะไรเงี้ย
เออ
แบบมันเยอะเนาะ
ครับเดี๋ยว
ทั้งคอนวอยทั้งทีมงานเบื้องหลังเนี่ย
เดี๋ยว เอฟ ซี แฟนคลับเห็นเขาก็จะเห็นความดีเขาจะให้พวงมาลัยอยู่หรอกคุณนายรัฐ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืมออกช่องคุณนายแม่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ค่ะ
เดี๋ยวช่องคุณนายแม่ดันบ่อยๆเดี๋ยวก็เออเห็นความดีคุณนายรัฐ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำกับข้าวกับแซ่บเอ้าขอบคุณคุณนายรัฐหลายๆนะครับเด้อครับนี่ครับแม่ครัวผู้เสียสละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเออฝากช่องครัว แม่สุภาพเลยค่ะ
ครับผมครับผมอย่าลืมไปกินน้ำส้มน้ำโค้กเด้ออืม
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวไปหาค่ะ
เอาเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพด้วยพี่น้องเด้อเบิ้งแล้วมาแล้วยินดีแห้งสู้ขู่สกลครับพี่น้องครับรับรวยตลอดปีช่วงนี้แล้วมีตลอดไปเจอกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับ